ปัญหาหนักใจของผู้ปกครองนะครับที่จะต้องอให้คอมพิวเตอร์หรือมือถือกับเด็กนะครับ เพราะว่า เวลาเข้ามาสู่อินเทอร์เน็ตแล้วมันจะหาอะไรก็ได้ ตัวอย่างผมหา x สามตัวเนี่ย มันก็เจอ หมวดหมู่แปลกๆโผล่ขึ้นมา หรือว่า ถ้าใน Google นะจริงๆใน YouTube เนี่ยที่เห็นมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่าใน Google เนี่ยมันจะเจอเว็บ หลายอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมทำวิดีโอสำหรับกรณี Windows สิบ ไปแล้วนะฮะหรือ Windows ทั่วๆไปเราสามารถบล็อกตรงนี้ได้ คราวนี้เรามาดูของ Mac นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูตัวอย่างของ ที่เราจะต้องแก้ค่าก่อนฮะ เราเข้าไปในเว็บแล้วก็ ใน playlist จะมี playlist เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ จะอยู่ใน Safe Internet แล้วก็ค้นหาอย่างปลอดภัย อ่านะครับ ตัวนี้ stop ไปก่อน เสร็จแล้วก็มาดูข้างล่างนะจะเป็นค่าที่เซตได้ ให้ Copy ไปเลย ตัวนี้นี่คือค่าที่ต้องใช้ แต่ว่าในกรณี Mac เนี่ย เวลาเราจะตั้งค่าเนี่ย ให้เรามาตั้งที่เปิด Finder ก่อนนะ แล้วก็ go เอ่อ go to folder มันจะไปโฟลเดอร์ที่ปกติเราไม่ได้ไปนะ ตรงนี้เราพิมพ์เครื่องหมาย slash นะฮะ แล้วก็ enter เลย มันจะมาโฟลเดอร์นอกสุดเนี่ยซึ่งตอนนี้เราจะมองอะไรไม่เห็น ให้กด command shift จุดนะฮะ เพื่อโชว์เขาเรียกไฟล์ซ่อน ใน Linux หรือว่าใน Mac นะฮะ มันจะมีโฟลเดอร์นอกสุดคือ etc ตัวนี้ซ่อนอยู่ เข้าใน etc เนี่ยก็จะมี host file จะคล้ายๆบน Windows ก็มี host file เหมือนกัน ก็ host เนี่ยไฟล์ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาแก้ข้างนอกก่อนเนี่ยเพราะในโฟลเดอร์นี้เราจะไม่มีสิทธิ์เขียน ผม copy ลงมาไว้ตรง desktop ก่อน นะครับ ใน desktop ตัวนี้ เดี๋ยวผมคลิกขวา Open with Text Edit เมื่อกี้ที่ผมก๊อปมาจากข้างหลังเนี่ยข้างหลังตรงนี้ Copy แล้วก็เลื่อนลงมา สุดท้าย ก็แปะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ไฟล์ save save แล้วก็ปิดไป มีไฟล์ตัวนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราเอามาทับไฟล์เดิมในโฟลเดอร์นี้ ลากมาทับนะ ก็ตกเรียกว่า replace นะ ก็ตรงนี้ต้องใส่ password ของเรา กด enter เรียบร้อยครับไฟล์ host ตัวนี้จะถูกแทนที่หลักการมันก็คือว่าปกติการอ้างอ้างถึงเนี่ยจริงๆมาดูในวิดีโอนี้ได้วิดีโอนี้จะมีคำอธิบายอยู่ ในการอ้างถึงเว็บของ Google Yahoo หรือหรืออะไรที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกตัวเลข ไอ พี address ที่ปลอดภัย เราเอาตัวนี้มาแทน มันก็จะแทนตัว ไอ พี address เดิม ฉะนั้นเวลาชี้ไปหา google dot com มันจะไปที่ที่ปลอดภัยปลอดภัยกว่าแทนนะ ซึ่ง Google เนี่ยมีให้อยู่แล้ว เดี๋ยวหลังจากเราเปลี่ยนค่าเมื่อกี้ให้เราปิดตัว Chrome ก่อนนะ ปิดเฉยๆอย่างนี้ยังไม่ได้นะ เราจะต้องเลือก Quit เสร็จแล้วก็ตัวนี้โปรแกรมปิดไปสมบูรณ์เรียบร้อยให้เราเปิดขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ลองค้นหาใน YouTube YouTube จริงๆแล้วมันก็จริงๆจะมีวิดีโอหลอกก็เยอะจริงๆมันอาจจะไม่ได้แย่ จริงๆ YouTube เนี่ยมันจะค่อนข้างกรองอย่างดีพอสมควรนะถึงจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะจะเห็นอะไรบ้างแต่ว่ามันก็จะกรองบางอย่างออกไปแล้วอ่าจะเห็นว่ามันดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ แล้วก็ใน Google เอ็กซ์ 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 กด Enter อ่ามันก็จะเจออ่าเป็น X อย่างอื่น X อย่างอื่นไม่ได้มีอะไรที่อันตราย ก็ตัวนี้คร่าวๆหลักการบน Windows กับ Mac Linux เนี่ยจะคล้ายๆกัน ก็หวังว่าจะเอาไปใช้กันได้ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะเราไม่ต้อง set up ที่มันซับซ้อนเราไม่ต้องจ่ายตังค์ในการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่แพงนะ เพราะตัวนี้ทำได้ฟรีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะหาวิธีที่ดีกว่านี้จริงมันมีวิธีดีกว่านี้หลายอันแต่มันค่อนข้างซับซ้อนนะโอเคครับ สวัสดีครับ